ค่ะมื้อนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี มื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วมื้ออื่นก็สามสิบเป็นรัฐบาลไทย เมื่อวานเลขฮานอยของย่าก็มาเข้าอยู่ สามหนึ่ง แล้วก็ห้าสี่เนาะจ้ะตัวตรง บัดนี้มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้คือเก่านะคะ ตอนนี้ถ่ายทำอยู่สวนหมากย่า ตอนนี้เป็นสวนหมากเด้อจ้ะสวนใหม่ จ้ะ ก็ขอขอบพระคุณที่ ลูกๆหลานๆพ่อๆแม่ๆที่โอนปัจตุปัจจัยมา <coughs> ร่วมสร้าง อิฐ ที่สิได้ก่อสร้างอ่า โบสถ์จ้ะ ทุกบาททุกสตางค์ย่าก็สะสมเสบียงบุญ เพื่อสิได้สร้างให้ลูกให้หลานที่อนุโมทนาบุญมา ก็ขอให้ เอฟ ซี ของย่า ทุกๆคนก็ขอให้โชคให้หมานงวดต่อไปก็ขอให้เฮงๆรวยๆ มื้อนี้ย่าก็สิมาปล่อยแนวทางให้คือเก่าค่ะก็คือ เลขฮานอยรัฐบาล ลาวเนาะค่ะเลขลาวเมื่อนำมื้อนี้เป็นวันศุกร์จ้ะ ก็ขอให้ลูกหลานทุกคน ที่อนุโมทนาสาธุก็ขอให้เฮงๆรวยๆ ปีใหม่ใกล้สิฮอดแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆมื้ออื่นก็ขอให้ได้ทั้งบนทั้งล่างแตกสามโตพร้อมเนาะจ้ะ เอามื้อนี้ย่ากะสิให้เบิ่งแนวทางเลขฮานอยจ้ะ ก็ ตัวนี้ย่าก็บ่ได้สนับสนุนการพนันทุกประเภทเนาะค่ะเป็นแนวทางให้ลูกหลาน ที่ดูคลิปของย่าตลอดมาค่ะเอาเดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิงเลขฮานอยมื้อนี้เด้อจ้ะกับลาวค่ะมาก เป็นช่วงที่ว่า เก็บเกี่ยวหมากเนาะค่ะ เอามื้อนี้เดี๋ยวย่าสิ ให้เบิงเลขฮานอยบวกลาวเด้อจ้า ตอนนี้ก็เป็นเพียงแนวทางให้ลูกหลานถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อจ้ามื้อนี้เมื่อคืนนี้ก็ย่ากับฝัน เห็นอัน เขาเอารถ ปิกอัพมาถวายย่าคันหนึ่งบัดนี้มีผู้หนึ่งก็ขับรถเก๋งมา ย่าก็ถามเพิ่นเพิ่นว่าเอามาถวายย่าก็เป็นสองคัน กระบะกับเก๋งสองคันก็ตีความหมายเอาว่าเอ๊ะเป็นจังไดคือฝันจังสี่ฝันดีอยู่ถือว่า เลขรัฐบาลไทยก็คงจะได้ทางบนทางล่างย่าคิดในใจจังสี่เนาะจ้ะ เอาเมื่อนี้ก็ย่าก็ให้ เลขสามตัวมีสี่คุ้มสี่ข้านก็อยากให้มันแตกสามตัวพอได้มืออื่น ให้ได้เล่นรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ถ้าชอบมักตัวใดก็จัดไปเลยจ้ะ แต่ยาเมื่อนี้ยามักไอ้ สามหกสี่ แล้วก็ แปดสองแปด สี่สองสี่จ้ะ คันว่าเฮาซื้อ สิบบาทคูณสิบบาทกับบ่หมดหลายดอกซื้อประมาณสองคุ้มสองคานซื้อสองเวลา หกโมงหาหกโมงกับ วี ไอ พี เนาะค่ะ บัดนี้ย่ากตัดให้สามตัวก็มีตัวเด่น ก็คือสองสี่หกสี่หกสามตัวรองตัวกันก็คือสองสองแปด แปดแปดแล้วก็แปดสี่เอาถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเด้อจ้า สาธุก็ขอให้ บุญนำเกื้อกูลที่ยามีความศรัทธากับลูกกับหลานก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยทุกๆคนจ้าให้โชคให้มัน ทั่วหน้าถึงตากันจ้าสาธุให้เจริญเจริญจ้า ยาก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ถือว่าสวัสดีค่ะ